สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผู้บ่าวโคราชนะครับเด้อกับช่อง YouTube ไอ้คนคุกครับ วันนี้ก็จะมากินข้าวครับ วันนี้ก็เป็นวันวันที่หนึ่งครับ วันเสี่ยงโชคของใครหลายๆคนเนาะอืมคนไหนได้เลขเด็ดเลขดังตัวไหนเด้งโอ้อีพ่ออีแม่เอ้ยเออบางทีได้ดีๆมาก็เจอถ้าตัวอัน นักใจครับนักคือป่าหาบนุ่นเลยมามากินข้าวดีกว่าพี่น้องอืมกินเพื่อความอยู่รอดครับผม อืมนี่ก็กาไก่ครับ สมัยก่อนโอ้ยถุงละบาทสองบาททุกวันนี่ถุงสิบบาท <laughs> นั่นนะครับ นี่ครับ ก็มีถั่วฟักยาวแล้วก็ผักชีแล้วก็ผัก บ้านผมเรียกผักผักเกษตรครับไอเที่ยวภาษาคำเมืองก็ผักกระถินเนาะผักกระถินครับผมก็แล้วก็ยอดกระถินกับผมอืมผมเป็นคนโคราชเนาะเออไอพูดดัดทีไรก็เจ็บกกลิ้น แล้วก็ น้ำพริกหมูครับบางคนก็ชอบกินแบบ อันนี้เขาเรียกน้ำพริกผัดน้ำพริกหมูเนาะบางคนก็ชอบแต่ปกติผมชอบกินแบบ ใส่กะทิมันแล้วแต่คนชอบครับ ตุ้ยก่อน คำแรกมาเด้อพี่น้อง ลิ้นอ่อน เจ็บแถวเขาหลัวข้างบ้าน ปั่นปั่นปั่นครับตักมายัด ภาพก็ไม่อัดไม่ค่อยชัดเท่าไรครับเพราะว่า ก็ไม่ใช่ไม่ได้ใช้กล้องของดีนะครับเนาะใช้โทรศัพท์ มือถืออีกราคาถูกๆขับถ่าย ครับอันนี้ก็ไม่ช่องแบบอาหารอาหารบ้านๆนะครับเด้อ ผมจะทำแบบไม่เหมือนเขาไง ของคนอื่นก็ น้ำส้มกินปลาหมึกกินกุ้งกินแบบ อาหารที่เหมือนเหมือนกันนะคือ เอาตรงๆ ผมไม่ค่อยมีงบไง ถึงหาแบบ เอาน้ำพริกน้ำปูน้ำปลากินกับผักดีกว่าเนาะแบบอาหารแบบ ที่ว่า คนในหลอดในเมืองคนในแถวกรุงเทพไม่เคยได้พบได้ปะใช่ไหมล่ะเออมาเจออาหารแบบอาหารบ้านๆเออแบบเขาการเป็นอยู่เขาเป็นแบบนี้นะ ทำไมเขาถึงอยู่ได้ อืม ทำไม ถามว่า เอาหมูกระทะเอาบุฟเฟ่ชาบูมาแลกผมแลกไหมผมไม่แลกครับ ผมขอกินแบบนี้ดีกว่าอร่อยกว่า กับข้าวทุกวันนี่ครับไปซื้อเขากินก็ไม่เป็นตาดอกเอ้ย ให้หิวก็ นั่งกินข้าวด้วยกันเด้อ ใครดูเวลาไหนบอกด้วย อยากให้ปรับปรุงเพิ่มเติมตรงไหนครับบอกได้ครับผม ถ้าว่าทำให้ได้ก็จะทำตอนนี้คือทำตามมีตามเกิดครับ งบน้อยยังไม่มีใครสนับสนุนครับ คำเตือนนะครับเนาะ สำหรับเด็กน้อยเยาวชน ที่ว่าอย่าลดน้ำหนักนะครับผมจะบอก กินข้าวยังไงครับกินหน่อยๆยังไงให้อิ่ม เคี่ยวข้าวให้ละเอียดครับ เคี่ยวข้าวนานๆให้ละเอียด ทางผมเนี่ยแบบกินแบบมูมามกินแบบเหมือนทหารเก่า อยู่บ้านเองก็ ของทุกวันเนี่ยโอ้ของง่ายก็ขึ้นหมดเว้ย ตัวกินข้าวเด้อครับจะให้อร่อยเด้อ กินหลายๆคนครับแย่งกันกินโอ้ เดี๋ยวก่อนนู่นหมดอันนี้หมดคือมันคือยังอร่อยนะครับเนาะ ให้คนเดียวเด้อ เว้ย อันนี้ก็มากอันนู้นก็มาก กินก็ไม่หมดสักทีไม่มีใครมาแย่งไหมล่ะ แปลกใจไหมล่ะเวลากินหลายๆคนไม่อร่อย ยิ่งนี่ ยิ่งเวลาหิวเด้อเมากินแล้วอายก็อร่อย ขอปลาขี้หมูกนิดพี่น้องเลย ใครเป็นเหมือนผมบ้าง ผมนี่ถ้าว่ากินอาหารไม่อิ่มนะผมจะไม่กินน้ำเลย ต่อให้แข่งขนาดไหนก็แล้วแต่ทำไมรู้ไหมมันอร่อย ถ้าเองกินน้ำเข้าไปปุ๊บมันอร่อยเลย บางคนเด้อไม่ได้ว่าหรอกเด้อ คอหอยตื่นครับ กินเขาคำน้ำตามเขาคำน้ำตามเขาเรียกคอยหัวตื่นคอยหัวตื่นคอยคอหอยตื่น โอ้นี่ทอดมัน ทอดมันหมู ถึงปลอดสารพิษ อุ้ย ถ้าจะให้ผมกินส้มตำกินกุ้งกินปลาหมึกครับมันกินได้อยู่ครับแต่ว่าไม่ค่อยสนัด เองก็นาเล่าๆนาบานๆอยู่แล้วเนาะลูกทุ่งลูกทุ่ง เทลงแบบเพราะ สารมันเทเหนียวหรอ กินข้าวกับน้ำพริกกับผักมันจะเคยจนเป็นนี่เนาะ <laughs> เขาว่ากันนี่นะครับ อืมกินข้าวกับน้ำพริกกับผัก มันกินแบบนี้ก็รวยตายทั้งเดียวแบบเคยจนเป็นนี่ว่ะ คือ ไอ้ที่กินแบบนี้นะ คือมันแม่กระตังซื้อของดีกิน คนเรามันชอบไม่คือกันเนาะชอบคนละแบบ บางคนก็กินหมูกระทะแทนเขาอืม บางคนก็กินเหล้าแทนเขาก็มี <laughs> แต่ละคนชอบครับ อืมน้ำลายแตกสดเลย เขาจะมืดก่อนกลับแล้วเป็นไงไปน้องฉันกินนาลอยถึงแม้มันหนาหิวตามหนึ่งมา อืม อืม ว้าย มันอร่อยซ้ำทุกเดือนนะเนาะ ฉันเป็นอีกคนนี่ พอแกเป็นคือถ้าฉันน่ะอีแบบนี้เด้อเวลาฉันกินเขาเจออะไรจักมันเป็นไอ รู้สึกอิ่มทุกที กินมาอะไรกว่าจะอิ่ม จักมันเป็นไอด้วย อืม แข็งฟันหมอฮักเลย <laughs> เขาเมื่อเหลว แล้วแต่กับ คือยังเนี่ยเล็กหน่อย <laughs> เพราะอืมไม่ได้หลอกของนะพ่อกับแม่กันเหมือนกันอืม ลูกพ่อกับแม่ตาเขาก็ขายให้ลูก ลูกพ่อเปิดประตูไว้ กินยากันก็เมีย <laughs> ไปเปิดประตูเห็นพ่อกับแม่กำลังนั่งกัน พ่อพ่อพ่อ เขาหมดแล้วเหลือแต่ไข่ไปแล้วพ่อก็บอกเออเออว่ะที่ไหนได้ครับนั่นเขาหมดแล้วครับเหลือแต่พวงไข่ <laughs> จบครับ <laughs> ก็ ก็จบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับเนาะเพราะว่าเขาหมดแล้วอืมแล้วไว้คลิปหน้านะครับเนาะ มาพบเจอกันใหม่กับอาหารอีสานบ้านๆนะครับเนาะว่าผมจะมากินอะไรครับฝากติดตามนะฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์กดกระดิ่งกดทุกๆอย่างนะครับเด้อ ต่อไปนี้ผมจะมาทำกินอาหารแบบนี้แหละครับผมคนไหนชื่นชอบในแบบนี้ก็เม่นมาเลยครับเด้อ ก็ขอบคุณทุกการติดตามครับ ขอบคุณหลายๆครับผมบายสวัสดีครับ อึ๊บ